ผู้ที่ใช้ YouTube Premium นะครับ เตรียมพบกับฟีเจอร์ใหม่เลย YouTube อัปเกรดให้หลายเรื่องเลย พี่หลามมี สาม ช่อง เรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง สาม ช่องนะครับ มาครับ YouTube อัปเกรด YouTube Premium
ครับผม YouTube Premium ครับ
นะฮะ เรียงไปทีเรื่องเลยนะ เรื่องแรกคือให้เสียงคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้น
อืม
ปกติ YouTube จะ convert เสียงหรือว่าบีบอัดเสียงเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ
เบียร์เสียงครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส
ประมาณนั้น
อ่าตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเฉพาะ YouTube Music ถึงจะให้ สองร้อยห้าสิบหก เค บี พี เอส
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะได้หมดแล้ว
ก็ทุกวิดีโอ
คือคนที่ใช้พรีเมียมเนี่ยจะมีตัวเลือก
จะมีตัวเลือก
ปรับเสียงเป็น สองร้อยห้าสิบหก เค ได้
ครับ
ดูพวกคอนเสิร์ต ดูพวกเพลง
โอ้โห
จะคุณภาพดีขึ้นรายละเอียดดีขึ้น
ดียิ่งขึ้นใช่ โอ้ไม่ต้องพวกเพลงอย่างเดียวพี่
ฮะ
พวกหนัง พวกแบบเสียงพูดพอดแคสต์อะไรเงี้ยมันก็จะ
เออ โอ้โห trailer หนัง
เนาะ
มันต้องดีขึ้น
มันจะดีขึ้น ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ดี อันนี้ชอบ
ครับผม
อันถัดมาครับคุณเป้
ปรับความเร็วครับในการเล่นได้ลึกขึ้น
ฮะ
faster playback speed คือทุกวันนี้มันจะมี ศูนย์จุดห้า
อืม
แล้วก็ละเอียดปรับไปได้ยัน หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์
อืม
แต่ล่าสุดก็คือจะปรับไปที่ สี่ เท่า
โอ้โห ได้ สี่ เอ็กซ์
ความเร็ว speed ได้ สี่ เท่า แล้วก็ปรับละเอียดได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่า
อ๋อลดแบบคือคือซอยละเอียดได้
แบบ ซอยละเอียดอ่ะ
สามจุดศูนย์ห้า สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง
สามจุดหนึ่งห้า สามจุดเจ็ดห้า อะไร
อันนี้หลายคนน่าจะถูกใจ เพราะว่าพี่หลามนี่ชอบพูดช้า
ครับผม อ้าว
พี่หลามพูดเว่นเวอร์ใช่ไหมก็จะปรับ speed ให้พี่หลามเร็วเท่ากับคุ้ยไผ่ให้ได้
เออ โอ้โห
<laughs> ส่วนคุ้ยไผ่เนี่ยต้องปรับเป็น
มันก็ไม่ใช่พี่หลาม
ศูนย์จุดแปด
อ๋อ ต้อง ต้อง ต้องลงมา
ต้องลดลง
พูดเร็วเกิน
เพราะมันพูดเร็วเกิน
อ่ะก็ปรับได้ละเอียดยิ่งขึ้น แต่อันเนี้ยพี่ผมสงสัยนิดนึง
อะไรฮะ
มีใครเขาฟังแบบ speed สี่ เอ็กซ์ ได้ด้วยเหรอ
คือ สี่ เอ็กซ์ น่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะ
เอาจริงนะทุกวันเนี้ยผมไปดูคนที่เขาพูดเร็วๆอ่ะเปิด
อ่า
สอง เอ็กซ์ อ่ะ ผมยังฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยพี่
เออคือถ้าพูดเร็วอยู่แล้ว
แล้ว
สอง เอ็กซ์ ไม่ทัน
อ่าเมื่อก่อน
ก็ต้องลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ย
หนึ่งจุดเจ็ดห้า อะไรเงี้ยอ่า
อืม
เมื่อก่อนมี สาม เอ็กซ์ ผมก็ไม่เคยเปิดใช้เลยนะแต่สี่
ฮะ นั่นน่ะสิ
เอ็กซ์ เนี่ย ใช้ในกรณีกรณีไหนพี่
แต่มันมีแต่มันมี มันมี มันมีเด็กๆเนี่ย บางทีแบบเขาอยากดูอะไรเร็วๆไง เด็กทุกวันนี้มันแบบ เป็นแบบเขาเรียกอะไร สังคมแบบคลิปสั้นอ่ะ
เหรอ
เขาก็จะดูคลิปชั่วโมงหนึ่งให้จบภายในหนึ่งนาทีให้ได้อะไรเงี้ย
เออ โอ้ยเร็วเร็วเร็วไปหน่อย เร็วเกิน <laughs> ครับแล้วก็ฟีเจอร์ต่อมา <laughs> ก็คือ Jump Ahead ครับ
เออ เออ
ฟีเจอร์ที่ข้ามไปยังจุดที่เป็นไฮไลท์ของวิดีโอนั้นๆ
แล้วมัน มัน มันแบ่งยังไงอ่ะ ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนอ่ะ
มันน่าตามกราฟมันไม่มีว่าเป็นจุดไหนที่กราฟมันพุ่งๆอะไรเงี้ย
อ๋อมีกราฟให้ดูด้วยเหรอ
เออแล้วกด Jump Ahead ปุ๊บมันก็จะเลื่อนไปตรงนั้นเลยโอ้
อ๋อ นะนี่คนดูเราถูกใจเลย
ครับผม ยังยัง
พี่หลามมีสามช่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวกดข้ามตรงนี้เลย
อ๋อ เฮ้ย intro ใหม่แล้ว
เฮ้ยนี่เราทำใหม่แล้วสั้นลงแล้วนะ
นี่ ทำใหม่แล้ว
คุณไม่ทันกดอะไรหรอกมันจบแล้ว นะ
ครับผม อ่าแล้วก็ฟีเจอร์ต่อมาครับ Short Smart Download อ๋อคือเมื่อก่อนเราโหลดได้แค่วิดีโอยาว เพื่อเอาไว้ดูบนเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือโหลดวิดีโอสั้นมาไว้ในเครื่องได้แล้ว
อ่า อ่าฮะ เอ้ยดีดี
เก็บไว้ในเครื่องโดยอัตโนมัติเลยนะ โดยอ้างอิงจากประวัติการดูของเรา
ดีดี อันนี้ดีมีประโยชน์
อ๋อครับ
นะฮะต่อไปครับ
สุดท้ายก็คือ Short Picture-in-Picture ครับ
อ๋อดู Shorts แบบหน้าต่างลอย
อ๋อ ดู Short
เออดีนะ
เออ อ่าอ่าอ่าก็ย่อ
เพราะบางทีเราอยากดู Shorts อ่ะแต่เราอยากอยากจะไปทำอย่างอื่นในหน้าจอเราบนมือถืออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ก็ดีนะอันเนี้ยก็ปล่อย Shorts มันไหลไปเรื่อยๆ
เออปล่อย Short มัน run ไปนะ
อูนี่เท่ากับไปเพิ่มยอดทางฝั่ง Shorts ด้วยนะ
เออ
ยอดวงยอดวิวจะดีขึ้นเลยนะ
งั้นเราต้องหันมาทำ Short กันบ้างแล้วพี่
เออเราเราเราไม่ค่อยทำอะ
เออ
Shorts
เราไม่ค่อยทำ Short
เราทำ Shorts ไม่เป็นเราทำแต่ไฟช็อต
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะทยอยให้ทุกคนได้ใช้นะในฟีเจอร์พรีเมียมนี้ใครที่ใช้อยู่นะฮะรอดูครับเดี๋ยวได้ครับ
ครับผม